Cry out, will you tell me now? So we said we won't change and never be the same. Yeah, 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 yeah.
สวัสดีท่านเลยผมนะวันนี้เราจะมาเล่นแฟนนี่กันนะผมนะนี่อยู่กับตัว ไอ ดี ไก่นะ กดดีอินโดเอเคนานชิบหาย มาแล้วครับผมนะ กับตัวแฟนนี่ผมนะ skill ที่ผมเลือกผมเลือกมันอันแรกนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวใหม่ไง ก็อันแรกก็ดีสุดแล้วนะ โอเคผมผมก็ปลอมเป็นประเทศอินโดนะครับผมนะ เนี่ยนะครับผมอยู่ตรงนี้นะ ที่ skin ขาดหายอย่างนี้เพราะว่ามันข้อมูลไม่ครบมั้งนะ ผมต้องรอรูปภาพให้มันโหลดครบอ่ะ โอเคผมนะ ตัวนี้ก็ต้องไปหาม่วงนะผมนะ เพื่อที่จะไปเอา เพื่อที่จะทำให้มันมานาลดน้อยๆผมนะ ก็นะตีไปเรื่อยผมนะ ก็ผมเป็นคนชอบเล่นตัวนี้มากผมนะ ตัวนี้มันแบบปาดได้ใจผมนะโอ้โหไต่ไปไต่มาผมนะโอเคผมนะ แล้วก็ฟาร์มของเราไปผมนะ อ่านะครับ ถ้าแบบทีมไหนมันเดือดร้อนนะผมนะ ผมก็จะไปช่วยผมนะ เล่นตัวนี้นะ โอเค ไปดูกลางกันครับ โอ้กลางหนีไปละนะ เราไปดูล่างดีกว่าด้านล่างผมนะ โอ้โห นะครับ เออไม่เป็นไรผมขอฟาร์มก่อนนะ อืมนะครับผมติดฟาร์มนะครับ นะครับได้ แดงมาแล้วผมนะครับจะได้แบบตีได้แรงๆอะไรอย่างนี้นะครับ แทงกลับบ้านไปแล้วนะ เราช่วยหน่อยเอาเอาเชิงไม่โดน นะ โอเคนะครับเอาต่อต่อ บูแทงนี่บูมากผมนะโอ้โห มาช่วยช่วยต่อผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยอือหือ อือหือปาดไปเรื่อยๆถอยไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาน้าหมดครับโอ้โห กลับบ้านก่อนนะ โอ้ผมว่าแทงตายอ่ะ นั่นไงแทงตายแล้วนะโอ้เดี๋ยวต้องไปช่วย ไลล่า ข้าจะเล็งเจ้าตัวแรก อืมไง ตัดเลยครับผมนะโอ้โห ตัดสายใยนะ โอ้โหไปเก็บม่วงเป๊บ นะครับ <coughs> เอ่อ นะครับตัวนี้นี่ม่วงขาดไม่ได้ผมนะขาดแล้วแบบปาดใครไม่ค่อยจะได้ผมนะถ้าม่วงไม่ไม่มี นี่มานี่มานี่มานี่ มานี่แกต่อยอืออืม เขาเรียกว่าโหสัตว์กระโดดยิง เอาไล่ล่ายิงอย่างเดียวเลยครับผมนะ โอเคผมนะผมขอไปฟาร์มแป๊บนึง ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่า ปาดแม่งเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อืมต้องปาดอย่างเดียวโอ้โหไม่กลัวไม่กลัว เอาเอาแทงแทงแทงเขารีบ โอ้โหใกล้ตายแล้วกลับบ้านแป๊บ อุ้ยอุ้ยมันมามันมา โอ้โหเกือบโดนแล้วไงอันติ นะกลับก่อนนะครับ ตายแทงตายผมนะเรียบร้อย นะ ต่อผมต่อครับโอ้โห กลับไปอืม อืมกลับไปบอกให้กลับไปอู้ผมตายว่ะ ตัดเลยนะ อืม ตัดความเป็นผู้ อืมปาดไปเรื่อยๆถอยไปถอยไป นะ อือหือไม่โดนนะผม ต้อง อือหือตัดอือหือ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตายอ้าวแล้วผมจะกดรองเท้าทำไมเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ขายทิ้งผมนะเอาดับเขียวนะ นี่ผมดับเขียวโอเคนะครับ ไม่งั้นมันปาดไม่มันนะฮะบอกไม่ให้ โอเคไปเอาม่วงดีกว่านะครับ อ๋อนะครับผม โอ้ยมีอามีอา ชิบไก่ไปช่วยกัน เรียบร้อยแล้วเราก็ลาดนะ โอ้โห โอเคครับผมนะมาดันป้อมดีกว่า อุ้ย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 รีบเกิน เรียบร้อยนะฮะ แตกแล้วหนึ่งนะครับ โอ้โหเชิงไม่ค่อยโดนเลยวันนี้ อ๋ออ๋ออือหือปั่นแม่งเลย อือหือ อือหือ มานี่มานี่ มานี่ตัดแม่งเลยอือหือ อ๋อไปช่วยแทงก่อนนะไปช่วยแทงก่อน โอ้ยใกล้ตายแล้วเนี่ย จิบไก่ออกมานานเราหมดอุ้ยอย่าไปบวกดีกว่า เคผมนะแทง ดันป้อมไม่เรียบร้อยนะ โอ้โหกระโดดฟันเลยนะ โอ้ไม่กลัวไม่กลัวป่าเรื่อยๆฮะ โอ้ชิบไก่ชิบไก่
Affirmative.
เรียกว่าโหสัตว์กระโดดยิง โอ้ยมันมาเว้ยมันมาเว้ย นี่มันมามันมามันมา ไม่เราต้องไม่ตายครับผม ตัดตัดเอ้ยไม่ไม่กดไม่ได้อ๋อมันยังไม่หมดเวลา โหนึกว่าหมดแล้วน่าแทงเก็บนะ ไอ้ไลล่านี่ก็ยิงยังเลยครับผม อือหือ ดูก่อนนะครับเออสวัสดีเขาสบายดีอยู่นะฮะ
Affirmative.
เคไปเอาโม่ดีกว่านะ เย่เอาติดคิวผมนะ ดูก่อน เอาไม่มีใคร มาอย่างนี้เราต้อง ลาดนะลาดนะโอ้โห
Destroyed a turret. Sir, what's your command?
อืมณจุดจุดนี้ ปั่นแม่งเลย <laughs> ลาดอีกแล้วนะฮะ โอเคไปด้านป้อมกันดีกว่านะฮะ เอาไม่ถึง เอาไกลเกินเอาเอา โอ้ย นะครับ มีอา เอาบูโน่บูโน่ ไม่มีอาอย่าอย่าเดียวสิอย่าสด นี่ตกลาดนะโอ้โห น่าดับเบิลคิว อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอามูเป๊ป
Sir, what's your command? Your team destroyed a turret.
โอเคมาช่วยยุน เจ้าด้วย
War is not a game.
อ้าว ไม่ใช่เหรอ มองผิดเมื่อกี้มองผิด นึกว่าเราอยู่อยู่ด้านบน โอเคผมผมเอาเป็นดาบ ฟ้านะผมนะฮะ อือหืออือหือมันจะตาย โอ้โหป้อมนี่ก็ตีแรงชิบ
What's your command?
โอ้โหไลล่ามันทำไม นี่ไงไลล่านี่ไง อ้าวอ้าวอ้าว นี่ไม่โดไม่กลัวไม่กลัว ตัดเลยตัดความเป็นห่วงใย อุ้ยอุ้ยผมผมตายผมตายโอ้โห โดนบอลกระแทกนะ โอ้โห เหมือนเล่นกับบอทไงไม่รู้อ่ะ ปกตินี่เจอแฟนนี่นี่ต้องหนีแล้วนะ โอ้แทง เก็บหมด ตายแทงตายผม
Is not a game.
เรียบร้อยนะฮะ เอาม่วงแป๊บนึงนะฮะ โอ้ยเย็ดเคมีอาโหดสัตว์ เก็บสี่เปล่าเย็ดเคมีอาเก็บสี่เว้ย ไม่ธรรมดา
What's your command?
โอเคครับผมนะ ป้อมต้องแตกแล้วแหละ นะ นะครับ โอเคผมผมจะรอเขาแก้เกมมัน มาผมรอ นะฮะ เขาจะแก้เกมได้หรือไม่นะ อ๋อแก้เกมได้ว่ะ
Affirmative.
ป้อมเลยติดเดียว อ๋อไอ้พวกนั้นไปตีหลอดกันอยู่ครับผมนะ อือหือ อ๋อม่วงไม่มี ไม่เป็นไร โอเค เราซื้อค้อนนี้ดีกว่า ค้อนค้อนนี่ไง ซื้อเลยผมนะ มานี่ นี่ไง เอาเอ้ยเอ้ยชนะแล้วผมนะ โอเคผมนะก็จบที่เท่านี้ครับนะผมนะ อ่า คลิปหน้าจะเล่นเป็นตัวอะไรผมนะ อย่าลืมติดตามด้วยผมนะ สวัสดีบายผมสวัสดีครับ